หมาน้อย
คุณครับคุณครับ นั่นมันหมาหางกระดิ่งนะครับเล่นไม่ได้นะครับเป็นสัตว์คุ้มครอง
ฮะ
ก็เนี่ยแหละครับหมาหางกระดิ่งเป็นสัตว์คุ้มครองครับ
หมาหางกระดิ่ง อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ โทษทีค่ะ
อ้าว และนั่น ก็ขวดน้ำหางกระดิ่งนะครับเป็นสัตว์คุ้มครองคุณจะกระดกตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ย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 คุณ ระวังหน่อยสิครับนั่นมันมดแดงลามดแดงลาหางกระดิ่งเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองคุณน่ะระวังหน่อยนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับสงสารมันมดแดงลาหางกระดิ่ง อะไร
อากาศที่คุณหายใจเข้าไปเนี่ยก็ออกซิเจนหางกระดิ่งคุณรู้ไหมมันเป็นสัตว์คุ้มครอง ออกซิเจนหางกระดิ่งที่คุณหายใจเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ย
ฮะ
เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับคุณจะหายใจพร่ำเพรื่อไม่ได้หยุดหายใจเดี๋ยวนี้เลยครับเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณคุณจะหายใจออกแบบนี้ไม่ได้มันไม่หางกระดิ่ง
เอา
每次都想装作很倔强。